อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนลิเวอร์พูลทุกคนด้วยนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับข่าวอัปเดตประจำวันกับช่องของเรา และในวันนี้นะครับช่องของเราก็จะมาในรูปแบบใหม่ ที่จะมาเล่าข่าวให้กับทุกท่านได้รับฟังกันเกี่ยวกับข่าวของลิเวอร์พูลและก็ทีมต่างๆที่เกี่ยวข้องบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสำหรับข่าวแรกก็จะเป็น 10 อันดับแข้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ทำรายได้สูงสุดเกี่ยวกับ Instagram โดยโพสต์ 1 ครั้งพวกเขาก็รับกันไปเรียกได้ว่า 70 ล้านเลยนะครับ ส่วนจะมีนักเตะคนไหนบ้างที่โพสต์ IG และรับเงินกันหลาย 10 ล้าน เดี๋ยวไปชมกันได้เลยครับ เปิด 10 อันดับนักเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่รับเงินจากการโพสต์ IG เยอะที่สุด โดยอันดับ 1 โพสต์ปุ๊บรับทันที 69 ล้านบาทต่อครั้ง โดยคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น กลายเป็นนักเตะในพรีเมียร์ลีกที่ทำรายได้มากที่สุดจาก Instagram สื่อสังคมออนไลน์ยอดนิยมหรือที่คนไทยเราเรียกว่า IG นะครับ โดยการโพสต์ทางธุรกิจแต่ละครั้งของโรนัลโดเขาจะได้รับเงินที่สูงถึง 1.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 69 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ โดยดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสในวัย 36 ปี มีคนติดตามทาง Instagram ของเขามากถึง 353 ล้าน follower ทำให้ทุกโพสต์ของเขานั้นได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก โดยถ้าหากใครหรือว่าสินค้าตัวไหนต้องการให้นักเตะ CR7 รายนี้โพสต์ IG ถึงสินค้าของเขาสักรูป ก็จะต้องจ่ายให้กับเขาเป็นเงินก้อนโตเลยทีเดียวนะครับ โดยถ้าหากพูดถึงทีมปีศาจแดงแล้วนักเตะ fashionista หรือนักเตะที่มีชื่อเสียงในเรื่องของแฟชั่นอีกหนึ่งคน ก็คงจะเป็นใครไม่ได้นอกจากปอล ป็อกบานะครับ กองกลางเพื่อนร่วมทีมปีศาจแดงของโรนัลโด โดยเขาก็ตามมาเป็นอันดับที่ 2 โดยรับอยู่ที่ 28,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือประมาณ 9.57 ล้านบาทต่อการโพสต์ 1 ครั้ง ส่วนทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์นักเตะขวัญใจลิเวอร์พูลของเรา ก็รั้งอยู่ในอันดับที่ 3 นะครับ โดยโพสต์ 1 ครั้งของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เจ้าตัวจะได้รับเงินอยู่ที่ 189,000 ปอนด์หรือประมาณ 8.69 ล้านบาทเลยทีเดียว โดยรายชื่อ 10 อันดับนักเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่รับเงินเยอะที่สุดต่อการโพสต์ Instagram 1 ครั้งมีดังนี้นะครับ อันดับที่ 1 คริสเตียโน โรนัลโดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรับอยู่ที่ 1.5 ล้านปอนด์ อันดับที่ 2 เป็นปอล ป็อกบาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นกัน รับอยู่ที่ 28,000 ปอนด์ อันดับที่ 3 โมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูลรับอยู่ที่ 189,000 ปอนด์ ส่วนอันดับที่ 4 ก็จะเป็นเตียโกซิลวาจากเชลซีนะครับ รับอยู่ที่ 77,000 ปอนด์ อันดับที่ 5 เป็นลาฟาเอล วารานนักเตะแข้งใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ รับอยู่ที่ 73,000 ปอนด์ อันดับที่ 6 กาเบรียล เชซุสกองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งรับอยู่ที่ 66,000 ปอนด์ อันดับที่ 7 เป็นห้องเครื่องตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเควินเดอบรอยน์นะครับ โดยเจ้าตัวรับอยู่ที่ 54,000 ปอนด์ต่อ 1 โพสต์นะครับ ส่วนอันดับที่ 8 ก็เป็นกองหน้าฟันขาวของเราอย่างโรเบโต ฟิมิโนจากลิเวอร์พูลที่รับอยู่ที่ 55,000 ปอนด์ต่อ 1 การโพสต์ของเขา ส่วนอันดับที่ 9 ไม่น่าเชื่อนะครับ เป็นเอ็นโกโลกองเต้จากเชลซีที่ถึงจะดูเงียบๆแต่โพสต์ IG ทีหนึ่งก็รับรายได้ไม่น้อยเช่นกัน โดยเขารับอยู่ที่ 51,000 ปอนด์ครับ ส่วนอันดับที่ 10 ก็เป็นมาคัส แรดฟอร์ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ รับอยู่ที่ 55,000 ปอนด์ต่อ 1 การโพสต์ Instagram ครับผม ส่วนข่าวต่อไปก็เกี่ยวกับค่าเหนื่อยของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับที่ในตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการขยายสัญญากันอยู่นะครับ โดยทางด้านของล็อบบี้ฟาวเลอร์อดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลก็เชื่อว่าเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลคงจะไม่เคือง ถ้าหากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้รับค่าเหนื่อยก้อนโตเหนือคนอื่น โดยทางด้านของร็อบบี้ฟาวเลอร์อดีตยอดดาวยิงของลิเวอร์พูลก็รู้สึกมั่นใจนะครับ ว่าถ้าเกิดโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้รับเงินค่าเหนื่อยก้อนงามแล้ว มันก็จะไม่มีแข้งเพื่อนร่วมทีมของเขาคนไหนของหงส์แดง ที่จะต้องออกมาออกอาการเดือดดาลอย่างแน่นอน เพราะว่าในตอนนี้โมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นเข้าขั้นนักเตะระดับโลกไปแล้ว และก็ควรที่จะได้ค่าเหนื่อยที่คู่ควรกับสถานะดังกล่าว โดยทางด้านของร็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับก็แสดงความเชื่อมั่นว่าจะไม่มีแข้งหงแดงคนไหนที่ไม่พอใจอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกตัวเก่งของทีมได้รับค่าเหนื่อยก้อนโตที่สูงกว่าคนอื่น โดยสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับเจ้าตัวออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการทำไป 9 ประตูจากการลงเล่นไปทั้งหมด 9 นัดในทุกรายการ แต่อย่างไรก็ตามนะครับอนาคตของเขาในตอนนี้ก็เหมือนกับว่าจะยังไม่เป็นที่แน่นอนเท่าไหร่นัก หลังจากที่เจ้าตัวนั้นเหลือสัญญากับทีมจนถึงช่วงกลางปี 2023 เท่านั้น ซึ่งก็เชื่อกันว่าที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเองก็ได้พยายามที่จะเจรจา เรื่องของการต่อสัญญากับแข้งวัย 29 ปีไปบ้างแล้ว แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังคงหาข้อตกลงร่วมกันไม่ได้สักทีนะครับ โดยทางด้านของฟาวเลอร์เองก็ได้เปิดเผยว่า ไม่ต้องสงสัยเลยว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นเป็นนักเตะระดับโลก และในความคิดของผมนั้น ถ้าเกิดดาวเตะชาวอียิปต์ได้รับรางวัลเป็นสัญญาฉบับใหม่ ที่จะทำให้เขาเป็นคนที่ได้รับค่าเหนื่อยเยอะที่สุดของสโมสรแล้วล่ะก็ มันก็คงจะไม่มีใครในทีมหรอกนะ ที่จะแสดงความไม่พอใจ พูดกันตามตรงเลยนะ พวกเรากำลังจะไม่เหลือคำชมที่จะใช้ยกย่องเขาแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เขาทำประตูได้ ในเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นประตูที่เกิดจากการผสมกันของทุกอย่าง ถ้าเกิดคนที่ทำประตูลูกนั้นได้เป็นลีโอเนลเมสซี่หรือคริสเตียโนโรนัลโดแล้วล่ะก็ มันก็คงจะกลายเป็นที่พูดถึงมากกว่านี้อีก เขาจับบอลได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งที่อยู่ในพื้นที่แคบๆ มีความแข็งแกร่งของร่างกายที่ดี มีความเร็วที่น่าทึ่ง มีลูกเล่นด้วยนิดหน่อย และสามารถจบสกอร์ได้อย่างงดงาม ผมเองจะรู้สึกแปลกใจด้วยซ้ำถ้าตอนนี้มันไม่มีการเจรจาเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่กันเลย สำหรับตัวเขาเองนั้นมันแทบจะเป็นที่แน่นอนแล้วว่าเขาเชื่อว่าตัวเองควรจะได้ค่าเหนื่อยมากกว่าที่รับอยู่ในตอนนี้นิดหน่อย และก็จริงแน่นอนที่เขาสมควรได้รับเงินเพิ่มอย่างแท้จริง จริงอยู่ว่าในอดีตนะมันเคยมีเหตุการณ์ที่นักเตะบางคนไม่พอใจ เมื่อมีนักเตะคนหนึ่งในทีมที่ได้รับค่าเหนื่อยมากกว่าคนอื่นๆ แต่สำหรับในกรณีนี้แล้วลิเวอร์พูลจะต้องตระหนักให้ได้ว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นคือหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดของโลกในยุคปัจจุบัน และสิ่งนั้นจะทำให้เกิดหลายเรื่องตามมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พวกเขาชอบหรือไม่ก็ตาม แต่ถ้าถามในมุมของนักเตะแล้ว จากการที่ผมอยู่มากับหลายทีมแล้วเนี่ย ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรหรอกนะ ถ้าเกิดโมฮัมเหม็ดซาลาห์กลายเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดของที่แอนฟิลด์ มันจะไม่มีคนคิดหรอกนะว่าเขาไม่สมควรได้รับเงินระดับนั้น เพราะว่าเขาเป็นนักเตะระดับธรรมดา มันไม่มีแน่ๆ เรากำลังพูดถึงหนึ่งในนักเตะที่โดดเด่นระดับโลก ผมจะรู้สึกแปลกใจสุดๆ ถ้าหากมีนักเตะสักคนหนึ่งของลิเวอร์พูลที่กล้าออกมาบอกว่าเขาไม่สมควรที่จะได้รับสัญญาที่เทียบเข้ากับสถานะการเป็นนักเตะระดับโลกของเขา ลืมประเด็นอย่างเช่นว่า ฉันคิดว่าฉันน่าจะได้ค่าเหนื่อยระดับเดียวกับเขาเหมือนกันไปได้เลย นักเตะน่าจะได้สิ่งต่างๆ ตามที่พวกเขาสมควรจะได้รับ และมันก็ขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นของแต่ละคน ซึ่งตอนนี้ฟอร์มการเล่นของซาลาห์นั้น มันก็ทำให้เขาสมควรได้รับสัญญาก้อนงามจริงๆ ร็อบบี้ ฟาวเลอร์ อดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลล่ะครับ คิดว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้น สมควรที่จะได้รับค่าเหนื่อยก้อนโตเหนือจากนักเตะคนอื่นๆในทีมหรือเปล่า และคิดว่าแข้งรายอื่นจะมีปัญหากับการได้รับเงินก้อนโตของซาลาห์หรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ